ยินดีต้อนรับเข้าสู่การขายทอดตลาดของกรมบังคับคดีนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นการขายทอดตลาดในคดีล้มละลาย ของกองบังคับคดีล้มละลายหนึ่งถึงกองบังคับคดีล้มละลายหกและกองฟื้นฟูกิจการนะครับ โดยวันนี้จะทำการขายทั้งสิ้นจำนวนหกล็อตนะครับ ได้แก่ล็อตเจ็ด ล็อตล้มเจ็ดทับหกห้าล็อตล้มเก้าทับหกห้าล็อตล้มสิบทับหกห้า ล็อตล้มสิบสามทับหกห้าล็อตล้มสิบสี่ ล็อตมหกรรมแซมนะครับและล็อตสิบหกทับหกห้านะครับ จะเริ่มทำการขายจากล็อตล้มเจ็ดไปก่อนนะครับเรียงกันไปนะครับ ผู้สนใจเข้าสู้ราคาล็อตเจ็ดล็อตเก้าและล็อตสิบนะครับ เชิญเข้ามาในห้องขายได้เลยนะครับ ส่วนล็อตสิบสามล็อตสิบสี่และล็อตสิบหกนะครับ ให้รออยู่ข้างนอกห้องขายทอดตลาดก่อนนะครับ ก่อนทำการขายนะครับเจ้าพนักงานขอชี้แจง เงื่อนไขในการเข้าสู่ราคานะครับ ผู้ที่สนใจเข้าสู่ราคานะครับจะต้องวางหลักประกันนะครับ โดยท่านจะได้รับบัตรสีเหลืองเข้ามาสำหรับการเข้าสู่ราคานะครับ โดยจำนวนเงินหลักประกัน นะครับที่ท่านจะต้องวางก็จะเป็นตามไปเป็นไปตามที่กำหนดไว้ หลังประกาศนะครับในทรัพย์แต่ละคดีแต่ละรายการนะครับ โดยท่านจะต้องวางเป็นจำนวนตามที่เจ้าพนักงานกำหนดหรือมากกว่านะครับ ไม่สามารถวางน้อยกว่าได้กรณีที่ท่านวางมากกว่านะครับ ท่านไม่สามารถรับเงินส่วนต่างคืนในวันนี้ได้นะครับเราจะถือว่าเงินที่ท่านวางทั้งหมด นะครับเป็นเงินมัดจำที่ใช้ในการทำสัญญานะครับ โดยผู้ซื้อได้นะครับต้องชำระราคาส่วนที่เหลือภายในสิบห้าวันนับจากวันนี้นะครับ ซึ่งก็คือวันที่สามสิบสิงหาคมสองห้าหกห้านะครับ หากท่านไม่สามารถชำระเงินได้ภายในกำหนดสามารถขอขยายระยะเวลาได้ ไม่เกินสามเดือนนะครับ ผู้ซื้อได้นะครับจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการ ในค่าธรรมเนียมค่าภาษีและค่า อากรนะครับโดยท่านจะต้องชำระค่าอากรกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ส่วนค่าธรรมเนียมการโอนค่าภาษีนะครับท่านต้องชำระที่สำนักงานที่ดินโดยทรัพย์รายการใดหากมีการเสียภาษีธุรกิจเฉพาะท่านสามารถมาขอรับค่าอากรที่ชำระไว้คืนได้ แต่ทั้งนี้ต้องขอ <coughs> คืนก่อนที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะ ทำการส่งเงินให้แก่กรมสรรพากรนะครับหาก เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ส่งเงินให้แก่ กรมสรรพากรไปแล้วท่านต้องไปดำเนินการขอคืนที่กรมสรรพากรเองนะครับ และผู้ซื้อได้นะครับต้องเป็นผู้รับผิดชอบในหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางนะครับ นับแต่วันที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เคาะไม่ขายทอดตลาดเป็นต้นไปนะครับ ต่อไปเจ้าพนักงานจะอธิบายหน้าจอนะครับ <coughs> ด้านบนนะครับ จะเป็น กองบังคับคดีที่เป็นเจ้าของเรื่องหรือเจ้าของคดีที่ทำการประมูลนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นภาพทรัพย์ที่ทำการประมูลใต้ภาพนะครับจะระบุขนาดนะครับ ถ้าเป็นห้องชุดก็จะเป็นตารางเมตรถ้าเป็นที่ดินก็จะเป็นตารางวานะครับ <coughs> ส่วนด้านขวามือนะครับ ด้านบนก็จะเป็นล็อตที่ประมูลนะครับ ถัดลงมาก็เป็นลำดับที่นะครับ ถัดลงมาก็คือหมายเลขแดง คดีแดงที่ท่านทำการประมูลนะครับท่านต้องดูให้ดีนะครับว่าใช่คดีที่ท่านมาประมูลหรือเปล่า ถัดลงมาก็เป็นการเพิ่มราคาครั้งละนะครับ ถัดลงมาก็คือ ราคาเริ่มต้นนะครับและจะเป็น ช่องสีชมพูนะครับจะปรับ เปลี่ยนราคาไปเรื่อยๆนะครับตามที่มีคนยกป้ายเข้าสู้ราคานะครับ ต่อไปมาลงลงเข้ามาจะเป็น ราคาประเมินเจ้าพนักงานนะครับถัดลงมาก็จะเป็นประเภทของทรัพย์ที่ทำการขายนะครับ และท้ายข้างล่างสุดก็จะเป็นตำแหน่งที่ตั้ง ของทรัพย์นะครับ มีท่านใดสนใจเข้าสู้ราคาล็อตเจ็ดถึงล็อตสิบไหมครับ เข้ามาในห้องขายได้เลยนะครับเจ้าพนักงานจะเริ่มทำการขายแล้วนะครับเชิญพบผู้อ่านประกาศครับ
พี่แดงต้องเอาเอกสารไปนู่น ค่ะ เริ่มการขายเลยนะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ขายทอดตลาดห้องชุดจำนวนหนึ่งห้องขายโดยขอไปค่ะ ลำดับที่หนึ่งขายทอดตลาดห้องชุดจำนวนหนึ่งห้องโดยไม่มีภาระจำนอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงเจ็ดเจ็ดแปดทับสองห้าห้าหกคดีระหว่างกรมสรรพากรโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ บริษัท อาร์ ซี ขออภัยค่ะ บริษัท อาร์ เอ ซี Global International จำกัด จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะคะ ขออภัยค่ะ และมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย ขออภัยค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบบาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาท
รอสักครู่นะครับ ทำงานจะทำการขายต่อเลยนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับ ขายทอดตลาดห้องชุดโดยไม่มีภาระผูกพันทางจำนองนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ค่ะ ต่อไปลำดับที่สองนะคะ ขายทอดตลาดห้องชุดจำนวน สี่สิบสี่ ห้อง ทำการขายแยกห้องโดยปลอดการจำนอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง สองสองแปดหนึ่งทับสองห้าห้าหก คดีระหว่างบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือป้ายสีส้มหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปด บริษัทเอกมงคลจำกัดจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะและมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาท
ลำดับที่สองนะครับขายทอดตลาดห้องชุด ขายแยกห้องโดยปลอดการจำนองนะครับทั้งหมดสี่สิบสี่ห้อง เจ้าพนักงานจะทำการขายครั้งละสิบห้องนะครับ หากพนักงานสนใจซื้อราคาเข้าเสนอราคาห้องไหนให้ยกป้ายและแจ้งเจ้าพนักงานนะครับ มีผู้สนใจรับราคาห้องที่หนึ่งถึงห้องที่สิบไหมครับเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายห้องที่หนึ่งถึงห้องที่สิบครับ ห้องที่สิบเอ็ดถึงห้องที่ยี่สิบมีผู้สนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายห้องที่สิบเอ็ดถึงห้องที่ยี่สิบครับ ห้องที่ยี่สิบเอ็ดถึงห้องที่สามสิบมีผู้สนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายห้องที่ ยี่สิบเอ็ดถึงห้องที่สามสิบนะครับ ห้องที่สามสิบเอ็ดถึงห้องที่สี่สิบมีผู้สนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้สนใจรับราคางดการขายห้องที่สามสิบเอ็ดถึงห้องที่สี่สิบครับ ห้องที่สี่สิบเอ็ดถึงห้องที่สี่สิบสี่มีผู้สนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้สนใจรับราคางดการขายห้องที่สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ครับ
ค่ะ ต่อไปลำดับที่สี่นะคะ ขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดจำนวนสองแปลง เป็นการขายแยกแปลงโดยไม่มีภาระจำนองนะคะ ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงสามเก้าเก้าเจ็ดทับสองห้าห้าสามคดีระหว่างบริษัทบริหารสินทรัพย์พญาไทจำกัดโจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นางปิยาพรพีรพงษ์จำเลยที่สามหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดนะคะ ค่ะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ เจ้าหนี้รายที่สามและรายที่สี่ถือป้ายสีส้มหมายเลขศูนย์ห้าศูนย์นะคะ แปลงที่หนึ่งนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาท
ลำดับที่สี่นะครับ ขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดสองแปลงขายแยกแปลงโดยไม่มีภาระผูกพันทางจำนองนะครับ ผู้ซื้อได้นำของใบแทนเอง แปลงที่หนึ่งสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีรับราคาแปลงที่หนึ่งงดการขายแปลงที่หนึ่งครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นแปลงที่สองนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สองแสนห้าหมื่น บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาท ผู้ซื้อต้องวางหลักประกัน สองหมื่นห้าพัน บาท
สนใจรับราคาแปลงที่สองเชิญยกป้ายครับ ไม่มีรับราคางดการขายแปลงที่สองครับ
ค่ะ ลำดับที่หก ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงสองสองแปดเก้าทับสองห้าหกหนึ่งคดีระหว่างธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นายไพบูลย์บุญทวีจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายทอดตลาดนะคะ ถือป้ายสีส้มหมายเลขศูนย์หนึ่งสอง นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ สามแสนหกหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาท ผู้ซื้อต้องวางหลักประกัน ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่หกนะครับ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีรับราคางดการขายครับ
ค่ะ ลำดับที่เจ็ดนะคะ ขายทอดตลาดที่ดินจำนวน สิบ แปลงนะคะ เป็นการขายแยกแปลงโดยปลอดการจำนอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงสี่ศูนย์หกสองทับสองห้าห้าหนึ่ง คดีระหว่างบริษัท เอส ไอ เอส Distribution ประเทศไทยจำกัดมหาชนโจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ บริษัทเลเซอร์คอมพิวเตอร์จำกัดจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดผู้สวมสิทธิ์เจ้าหนี้รายที่สิบสี่หรือผู้รับจำนองมาดูแลการขายทอดตลาดนะคะ ถือป้ายสีส้มหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนอกจากนี้ยังมีผู้ผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แปลงที่หนึ่งนะคะ หกแสนบาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ สี่แสนสองหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาท ผู้ซื้อต้องวางหลักประกัน ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่เจ็ดนะครับ ขายทอดตลาดที่ดินโดยปลอดการจำนองนะครับจำนวนสิบแปลง เจ้าพนักงานจะทำการขายแยกแปลงนะครับ มีผู้ใดสนใจรับราคาแปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่สิบมีไหมครับ ถ้ามียกป้ายและเสนอบอกชื่อแปลงได้เลยนะครับ ไม่มีผู้รับราคาเจ้าพนักงานงดขายแปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่สิบนะครับ
ค่ะลำดับที่แปดนะคะ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนดจำนวนสองแปลง เป็นการขายรวมกันไปโดยไม่มีภาระจำนองนะคะ ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงสองสี่แปดเจ็ดทับสองห้าหกหนึ่งคดีระหว่างธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางบัวลอยเพชรอารามจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะไม่มานะคะ และมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ ห้าแสนสี่หมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาท ผู้ซื้อต้องวางหลักประกัน ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่แปดนะครับ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างสองแปลงขายรวมกันไปนะครับ สนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ค่ะลำดับที่สิบสามขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงสามแปดสองห้าทับสองห้าห้าหนึ่งคดีระหว่างธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นางสาวสุภาพรกองคำจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะไม่มานะคะบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดผู้รับจำนองหรือผู้แทนดูแลการขายทอดตลาดนะคะถือป้ายสีส้มหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะไม่มีนะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสองพัน บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ เก้าแสนสี่หมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาทผู้ซื้อต้องวางหลักประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สิบสามนะครับ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ค่ะลำดับที่สิบสี่ขายทอดตลาดที่ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงหนึ่งสี่เก้าแปดสองทับสองห้าห้าสองคดีระหว่างธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะโจทก์ไม่มานะคะ นางอารีแก้วเนียมจำเลยที่สามหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะ และมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะไม่มีนะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาทผู้ซื้อต้องวางหลักประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สิบสี่นะครับขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับที่สิบห้าขายทอดตลาดที่ดิน จำนวนสามขออภัยค่ะขายทอดตลาดที่ดินจำนวนห้าแปลงเป็นการขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนองคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ หกหกห้าทับสองห้าสี่หก คดีระหว่างธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะโจทก์ไม่มานะคะนายสมพงษ์วีรชาติวัฒนาจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะจำเลยไม่มานะคะบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดเจ้าหนี้รายที่หกหรือผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายทอดตลาดนะคะถือป้ายสีส้มหมายเลขศูนย์หนึ่งสอง นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาทผู้ซื้อต้องวางหลักประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สิบห้านะครับขายทอดตลาดที่ดิน ห้าแปลงนะครับขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนองสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับที่สิบหกนะคะขายทอดตลาดที่ตามสำเนาโฉนดโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเองคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงสองเจ็ดสามเจ็ดทับสองห้าห้าศูนย์คดีระหว่างกองทุนรวมธนชาติ Property Fund หก โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นายพิสิทธิ์หรือพีรพลคุณประสุทธิ์จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะ และมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาทผู้ซื้อต้องวางหลักประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สิบหกนะครับขายทอดตลาดที่ดิน ตามสำเนาโฉนดโดยไม่มีภาระทางจำนองนะครับผู้ซื้อได้ต้องขอไปแทนเองสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีพบราคางดการขายแบ่งรายการที่สิบหกครับ
ค่ะลำดับที่สิบเจ็ดนะคะขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวนสิบสามแปลงนะคะโดยแปลงที่หนึ่งเป็นการขายแยก แปลงโดยปลอดการจำนอง
ท่านที่เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ เอ่อใช่ที่จะมาประมูลลำดับนี้หรือเปล่าครับ รอสักครู่นะครับมีผู้สนใจเข้าประมูลลำดับที่สิบเจ็ดนะครับกำลังลงทะเบียนอยู่
อืม
สิบหก สิบหกค่ะ รอสิบหกอยู่กับเราไหมคะ ที่เขาขอ
เดี๋ยวรอผู้สนใจเข้าประมูลทรัพย์ลำดับนี้สักครู่นะครับกำลังลงทะเบียน ซื้อทรัพย์อยู่นะครับ นะครับ นะพร้อมแล้วจะจะเริ่มประมูลต่อเลยนะครับ
ค่ะลำดับที่สิบเจ็ดนะคะขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวนสิบสามแปลงนะคะเป็นการขายแปลงที่หนึ่งโดยปลอดการจำนองแปลงที่สองถึงแปลงที่สามขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนองแปลงที่สี่ถึงแปลงที่สิบสามขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนองนะคะคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ สามสิบเจ็ดทับสองห้าห้าศูนย์ คดีระหว่างธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นางสุทธิสุทธิสมิทจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะถือป้ายสีส้มหมายเลขศูนย์สามเจ็ดนะคะบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะมานะคะถือป้ายสีส้มหมายเลขสามศูนย์เจ็ดนะคะ อันนี้
เป็น เป็นผู้รับมอบอำนาจของ
จำเลยไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายทอดตลาดไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินแปลงที่หนึ่งนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท ผู้ซื้อต้องวางหลักประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สิบเจ็ดนะครับขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับวันนี้จะทำการขายแปลงที่หนึ่งนะครับ ขายแยกแปลงและแปลงที่สี่ถึงแปลงที่สิบสามขายรวมกันไปนะครับส่วนแปลงที่สองกับแปลงที่สามนั้นเจ้าพนักงานขายไปแล้วนะครับสนใจรับราคาแปลงที่หนึ่งเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายแปลงที่หนึ่งครับ